จ๋า
เฮ้ย พี่น้องมาเด้อมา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 
มึงมาเหยียบไปไกลกูอีนี่เข้ามา จับบักเขือซอยแมวเร็ว
พี่น้องมาซื้อร้านเจสีเด้อ
จับบักเขือซอยแมว
อย่าไปซื้อร้านอีนั่นอีไฟนี่อย่าไปซื้อร้านมันผักมันเน่า เน่าผักคอนี่สดผักคอนี่สดร้านคอนี่สด
กูจะยางดีแตกมึงได้อีนี่ มึงบอกดีเถอะ
เอา เป็นแม่ค้าหูจักบอกมวนๆในแม่ล่ะ นี่ลูกสาวท่านไหนจัง
เขาไปเบิ้งเขาไม่ได้สดน้ำ
ผ้าลูกผ้าลูกสาวบอกบ่มวนไม่ฮีฮีแต่แต่ยังอยู่นี่ มึงอย่ามาแต่งกูนะ ขายไปที่ละมึงน่ะนะโอ้ เดี๋ยวเบิ่งผักว่าสันมีแตะหนอนอีห่าหมกมึง
ผู้ใดมาแล้วน่ะมึงก็เบิ้งลูกค้าแน่ ทักทายเขาได้น่ะนะเขาจะได้ยังไงน่ะ เบิ้งผู้น่ะเขาเอิ้นน่ะนะ
มึงก็มาเบิ่งร้านมึงซะนะ อย่ามาหัว กูเป็นเซียวมึง
กูอยากหัวหามึงเลยซื้อ
มึงเป็นเซียวกูเด้อ
อีแถวข้างโคกเอ้ย
มามามาลูกหลา มาละอันนี่นี่พักแม่ลูกเขามาเขามาเขามา
ขายอหย่างแน่จ้านี่
อันมึงเออ
นี่นี่นี่บักเขือบักแตงลูกเอาบักแตงบ่ลูก
อืม ใหญ่บ่ล่ะหือไปเบิ่งกันล่ะ
แม่ว่าหนูสิมักบักแตงอยู่ได้ลูก
หนูก็มักอยู่ว่า
นี่ขนาดพอดีเลยบ่
เออไซส์อวบอิ่มดีนะคะอัน
อันนี้เป็นอันนี้เป็นโง่ๆได้ล่ะ
เอ้า
อัน
อันนี้ก็ดีด้วยล่ะเนาะ
เขาเบิ้งอะไรยอดอัน
นี่มันเป็นโง่
อันละล้านพุ่นดีไหม
วิวเห็นนะ คืนหนาอะไรช่วยไปนะ
ๆล้านพุ่นโอ้ยผักเน่าอย่าไปซื้อลูกหลา
จ้าเน่าอยู่ลูก
พักเน่าบอก
อย่าไปซื้ออย่าอย่าอย่าไปซื้อ
อืม
ผักผักเน่านอนจ่อยุยุ
เอา
ร้านนี้นั่นไม่สดซูมืออย่าไปซื้อร้านนั้นบ่กับบ่มวนอืม
เอา อืม
ปากบ่ดีหีกะเหม็นร้านนี้อย่าไปซื้อน้ำมันเด้อ
มึงเห็นบอมึงมากไปมากลูกมัน
บ่แม่นข่อยสิได้ซื้อร้านนี้บ่เนาะ
ซื้อซื้อซื้อลูกหลา
มันด่าเฮาว่าสัน
มาซื้อร้านพี่เด้อจะคอยสิบอกอันหมู่ข่อยมาซื้อร้านพี่เด้อบัดนี้เด้อ
มึงเห็นบอมันด่าเฮาอ่ะ
บอกมาซื้อเอาไปไป เอาเอาตัวนี้แม่นบ่
เอาอันนี้จ้าละกันมีหยังอีกบ่แนวอื่น
อ่ะ มีอันนี่เอาบ่
ทำด่านตามตัวเลย
เอา
กำละเก้าบาท
โอเคค่ะเอามาเลยค่ะใส่ถุงมาเลย
โอเค
แล้วแต่มึง
ค่ะ
ยี่สิบบาทค่ะลูก
สีเศร้าบ่ายไปเท่าแบบกูบริษัทอ่อนนี่น่ะ
ค่ะ
จ้า
นี่เด้อจ้า
โอเคลูก
เย็บเข่ามาอีนี่เย็บเข่ามาข้างหลังกูมันบอเห็นมึงมึงเห็นบอ
อัน แม่ค้าร้านนั้นเป็นหยังอันอิหยังอันนั้นมัน อิหยังขี้ตาแหลกคือมาดำซะนั่นน่ะไฟก็ใหญ่ปานนี้เพราะเราสิได้ขายอยู่บ่เจ้าว่า
โอ้ยกีตาแรกกับเหม็นเหม็นนั่งอยู่นี่นั่นหายใจก็บ่ออกบ่ได้ตายย้อนโควิดสิตายย้อนเหม็นกีตาแลอีไฟ
จังว่าอันกินเอ้าแสดงว่ากินที่ร้อยมาอยู่บ่มันกินน้ำหนองในคลองเนี่ยเนาะ
เอาเอาเอาไอ้นี่มึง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 
บ่แม่น
มึงบ่เคยบอกไอ้พ่นบอก
เอาแล้วคือว่าเป็นจังซี่บัดนี้วะ
มึงบ่
นั่น
บ่เคยบอกคนเดียว
นั่น นี่ล่ะ นี่ล่ะเป็นอย่างมันจะบ่ได้ขายผักอีหลาไปไปฟ้าเมียไป
ไปเดี๋ยวนี้ไปเดี๋ยวนี้
ก็สะพอมึงบ่ได้ขายเนาะอีไฟ
มึงสาดสัว ย่อให้ลูกค้ามาด่ากู
เอากูบ่ได้ว่าได้ล่ะมึงมาอาบน้ำแม่กีตาแลเหม็นมาสั่น
เอ้ย ที่ว่าเราของคักเนาะ
มองล้านตั้งล้านมึงบ่อยากมึงเปลี่ยน
พักกันหน่อยๆนะมึงเวลาพักมึงพักมึงพักร้านกูเนี่ย
มึงเปลี่ยนจังบ่ไปตั้งมึงมาตั้งหยังข้างกู ความเน่าความเหม็นมันสิมาหาใจกูร้านผักมึงอะน่ะ เอ้ยห้าขวบมึง หนีเด้อหนีแก่ไก่กูเด้อ นั่นนั่น นั่น ความนี่ที่หนึ่งเนาะมึงเนาะ
มาเด้อจ้าผักกระหล่ำปีกับมี
เอ
ผักอย่างเฮิน
อ
ผักกาดกับมีเด้อมาเด้อ บักเขือกับมีดจ้าเนี่ยบักเขือสดๆใหม่ๆเลย
จะเป็นมึงสัวเนาะขายผักมึงก็บ่ฮู้จักซื้อผัก
กูขายหลายชนิด
ขายยังไงครับแม่วันนี้
โอ้ลูกชายแม่มาแล้วบ่ลูกโอ้ลูกชายแม่เอ้ย
ครับผม อันมาสิมาขอเงินไหมครับ
เอาบักห้าขัวมึงเอ้ยบ้านเมี่ยงเขาน่ะเห็นบ่นั่นลูกอีไฟน่ะมันนั่งขายของซอยแม่มันมึง
บักขี้ขา
บ่
มาขอแตะเงินกูบักห้าขัวมึง
แม่นแล้วลูกมึงสวนอีสันดาน
อันไม่ใช่นี่เราขายยังไงครับแม่
เอาขายคือกันกับเฮาบางทีน่ะมันมาตั้งร้านใส่แม่ค่ะบอกเอามึงคิดเบิ่งบักตุ้ยมึงเบิ่งมันมึงเบิ่งมัน
เราเอาผักกันก็มาขายนี่
ผักเก่ามาขายเห็นบ่อีนางอีน้อยมาซื้อหามันก็ฮู้
กูจะอนุญาตกูจะบักแตงงัดแตกไม่ได้บ้านนี้มึงบอกดูดิ
แถมยังยัด อู้ยัดกูแน่กูเห็นสิมีแห้ง
ไง
ยัดกูโลด
มึงมักนะ
มึงเอาหน่วยใหญ่ๆเด้อ
มึงกูจะแยกไปซีนไว้นี่มึงจะอยู่บ้างประเทศไทยนี่
มึงยัดกูโลดยัดกู มึงยัดมาเร็วมึงยัดกู
เฮ้ยกูขี้ยหี
เออมึงนี่เนาะ น้ำก็บ่อาบ
รุ่นมึงเนี่ยบักแตงมาอยู่ดอกกูจะบักกูจะหัวเข้ากูยัดเข้าไป
กูเอามารถเอารถสิบล้อพุ่นมาต่ำ กูคือสิย่านเอารถพ่วงพุ่น
กูสูน เบิ้งเบิ้งเบิ้ง
เอาเอาเอาพาดมึงนี่เป็นตัวอย่างนี่บ่ดีให้สังคมลูกมึงนี่เขาก็อยู่มาสี่มึงเป็นตัวอย่างบ่ดีให้ลูกแต่บ่ผัวมึงป่าน้องอีขี้ขา
อย่ามาเบาหยุดหยุดหยุด กูแบบนี้หลังกับผมมึง
อีห่ามึง ตุ้ยบักหลาอย่าไปมักเด้ออันลูกอีห่านี่ลูกอีไฟนี่
พักจ้าพักจ้า
เอาเจ้พักเจ้ากระงามตลาด
งามมึงจะไปกินไผ่ขี่ขาหน้าไม้หั่นเปล่า
มามาย้ายมาซื้อร้านนี้ก็ได้นี่ร้านนี้แห้งงามคัก
ร้านนั้นมันร้านนั้นเนา
มาเท่าไหร่ค่ะ
ห้าบาทจ้าถึกถึกมึง
โอ้อยู่นี่มาละสามบาทครับนี่
โอ๊ยโอ๊ย
เอา
โอ๊ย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 
นั่นนั่น
มึงเคยกินมาสามบาทนี่ไง
ลูก ลูกกู
ลูกอีห้านี่ลูกอีแตดแหละมึงเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวกูนี่เฮ้ย มึง
เอาเอาค่ะคือตีกันละบัน
มึงเดี๋ยวกู
เดี๋ยวจะได้กู
เดี๋ยวกูมึงเยอะจะเนี่ย
เอาเอาค่ะตีกัน
มึงใหญ่กู มึงใหญ่
ค่ะบ่ขายบ่พักนี่นะ
มึงสิขายบ่ไฟ
อย่ามึง มึงใหญ่
แต่ละบัน
เอ้ยเอ้ย
ละบันเอาเอา
เอ้ยเอ้ย
แต่ละบันแต่ละ
เอ้
มึงสิขายบ่
ยอย่าอย่ากู
มึงสิขายบ่ผักมึงสิขายบ่
อ่ะอ่ะอ่ะ
ฮะ มึงสิขายบ่ผัก
เอาเอาเลย
มึงไปอีถอๆมาซื้อผักมึงสิขายบ่มึง
เอา หยุดอย่า
หืม
เมื่อช่วยหน่อยแน่
ปาดโถ
อันอย่าเฮ็ดกันอย่าเฮ็ดกันอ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 ยากได้พักอยากได้พัก
หืม กูเห็นลูกค้ามึงเด้อนี่เด้อ
เออ
ลูกไปขายให้เพิ่น
กูไม่เห็นแกลูกค้ากูจะขาวเงี้ยเมื่อกี้นี่
สาดสัว มึงมาขากูแน่
พ่อกันเดี๋ยวเดี๋ยวตนเราเดี๋ยวเรา
มึงตัวดีบอกมึงตัวดี
เรายังเข่าอยู่
เอา ลูกกู
ฮีกว่าสิวะ
ลูกกูจะไหนว่ากูเฒ่าบัดนี้ โอ้ยมึงนี่เนาะ
เอายังเอาเฮ้ยเอายังจ้า
แต่ว่าข่อยได้ยินว่า ผักเจ้าบักงามหนึ่งแต่ว่าแม่ค้าร้านนั้นว่าผักเจ้าเน่าเหม็นคือหีเจ้านี่
เห็นบอกเจ้าเบิ้ง
เอา
เจ้าจะย้อมเด็ดเจ้าจะเอาขึ้น
อย่างก่อนนะ
ผักเจ้าเหม็นเน่าคือหีเจ้าว่าสั่นแม่ค้าร้านนั้นว่า
มันมาตี
เออ
ไพ่บ้าก่อน
แม่ค้าร้านนั้นว่า
ลาดไหน
ร้านนั้นร้านนั้นร้านนั้น
ลาด มึงสีนี้บอ
นี่นั่นละว่า
มึงสีนี้บอ
โอ๊ยบ่ซื้อ
มึงสีนี้บอ มึงสีนี้บอ
โอ้แต่พอมึงบ่ได้ขายนะอี
มึงสีนี้บอ
อ่าเอ้ย
มึงสีนี้บอ
มามาพี่น้องมา
มึงกับปล่อยเขา มึงกับปล่อยเขาขากูอีห่านี่เบิ้ง
มาเด้อ
เบิ้ง
นั่น
ลูกสาดซัวปล่อยเขาขากูมึงไม่เห็นที่เขาขากูเมื่อกี้มึงคือบ่ช่วยกู
โอ้ยแต่ละพลาดนะมึง
โอ้ยอีปอบนี่
อีห่ามึงเอ้ยแม่ค่ะจะได้มาสาดชัวคักแท้
เมีย ข่อยว่าพักร้านนี้แล้วคือสิบ่ได้ขายแล้ววี่สิหมดเหรอ
เอ้ยบ่ได้ขายทั้งเน่าทั้งเหม็น
หยุด ร้านกูนี่แซ่บสุดแล้ว
เน่าแล้วบ่พอยังฟาดให้ลูกค้าอีกเหม็น
สามหมื่นบาทดีจ้า
มันเป็นน้ำขี้อีก อุ้ยมึงเนี่ยแหละร้าน
ผักกับเพราเอ้ยยังก็เฮ้ยนี่เหรอ
พักบ้านเฮานี่
ผักคะน้า
เออจะเป็นมึงสัวเนาะอีไฟมึงจะเอาผักคะน้าอีห่าขัวมึง
ผัดคะน้ากับมีจ้าลูกค้าจ้ามาเด้อจ้า
กูปลูกเองปลอดสารพิษ
โอ้ยแต่มึงกูเป็นเงินมึง
ร้านบ่อื่นบ่อยากมึงก็มาตั้งร้านข้างกูนะอีห่าหมกมึงเอ้ย
ผัดอันนี้กับมีจ้าเขาเอิ้นหยังก็เฮืออันนี้ผักอันนั้นกูลืมซื้ออีกแล้ว
พี่น้องพักอันนี้ผักกาดขาวพี่น้อง
พาแม่ค้าไปซื้อมาหาพ่อเนี่ย
อ่าอันนี้ผักบุ้งโอ้บ่แม่น อันนี้ผักบุ้งพี่น้องอันนี้ผักกะนาผักกะนา มาเด้อลูกค้าแสนสวยว้ายแม่ค่ะลูกค้าคือสวยแท้
เอามาแม่ยายคือแต่งตัวงามสุดมัน
มาจ้ามา
พอดีเฮ็ดบุญซื้อๆผักไปใส่บุญแหม มีผักอย่างแน่
บุญยางแจกเขาหาแม่มึงตี
เอา
ว้าย
อ้าว
มาซื้อร้านพี่มา
อัน
มึงอย่ามาลูกผมกระดานกูมันสิลงผักกูอีปอบมึง
ซื้อร้านพี่
กระเบื้องผมไปขาในสู้ยิงสักอย่างมันคือผมฉันเลยมึงหุ่นจักแล้วนู้
ผมมึงน่ะล่ะ
อืม
ฮะ
เบิ้งอ่ะผัก
เย็บ
เอายาย
อุ้ยเนาอีหลีบางผักบ้านร้านนั่นจะไปซื้อมาซื้อร้านข่อยมาซื้อร้านข่อย
เออ
มาพี่อย่ามาพี่อย่ามาพี่อย่ามาพี่
อัน เออร้านนี้กับพ่องามอยู่ดี
อย่ามา งาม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 มาซื้อร้านข่อยอย่าไปซื้อร้านมันอีนั่น
เอาอันผู้บ่าวร้านไหนน่ะ
ครับผม
ขายร้านไหน
ขายร้านนี้เหรอครับผม
อ๋อร้านนี้บอกเออเออเดี๋ยวเบิ้ง
ซื้อซื้อแล้วครับผม
ลูกชายกูยังเรียนอยู่อีผี
เอากสิได้เลี้ยงซอยกันได้แม่
กระแซงกูจะขายผักเลี้ยงมันดอก
เออ เจ้านั่นยากบ่มีผัวมันบ่ผัวเออก็สิได้แบ่งเบาภาระเจ้าก็สิได้ขายผักง่ายๆคอยก็สิได้
บ่มี ว่ากูกินปลาทูตาย
เอา อ้ายขายจักบาทนี่อ้าย
ขายมาละร้อยครับผมราคาพิเศษเด้อ
อุ้ยคือขายถูกแถมมาละร้อยอันนั้นห้าบาทถูกๆก็เหี่ยวคือถีแม่ค้านี่ล่ะ
โอ้อีสัตว์ซัวนี่
โอ
โอ๊ย
นี่
้
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยมึงจะเอากู
มึงจะเอาจากไหนมึงจะเอาจากไหนก็กู
เอาเอา
มึงอย่า
กูคุยกับลูกค้า
เอา
มึงอย่ากู
เอา
กูคุยกับลูกค้ากันนะ
ไอ้มันทำมึงซอยกูแม่มึงซอยแม่เดี๋ยวนี้ซอย
ไอ้ยิงไปเฮ็ดเปิ้ล
มันตีกู มันขากู
มึงแย่งกูมึงแย่งกู
มึงเห็นมันขากู มันขากู
อีลูกค้ามึงหยุดก่อน
มันลักผักมึงแล้วมันลักผักมึงแล้ว
กูบ่สนใจแล้ว
มันลักผักมึงแล้ว
มึง
เย้ไอ้
มึงออกไปหืม
เย้ ไอ้
หืมหืม หืมหืมหืม
ขากันเลย
หืม
กูจะขโมยไปตอนนี้ตอนนี้
เย้
เอาเฮ้ยพักกูไม่ใส่เบิดบักตุ้ยบักขี้ขามึงกับบ่เบิ่งซอยกู
เอาเมีย ผักเราเสียแล้ว ไม่แย่นั่นเราเอาไปหรอแม่ว่าหันเนี่ย
โอ้ย อีสัตว์ซัว
กู กูบอกแล้ว
อืม กูบอกแล้วนะว่ามึงมึงอย่ามึงใหญ่กูของขึ้น มึงนั่งจะตายมึงย้อนผักสิกูเฮ็ดหยังกูถามมึงแน่ หืมหืม
กูไปไหนก่อน
หืม
กูไปไหนก่อนกูไปไหนกู
เอาจากไหนก็ปู มึงเอาจากไหนก็ปู
มึงไปไหน
หืมมึงจะท่าไหนก็ปูมึงเอาท่านี้เป็นบ่แดง
ลืม ลืมบักเขือ พอดีเฮ็ดคนลืม
หืม
บักแตงน้ำ
มึงเอาท่า
บักเขือ
บักแตงน้ำ
นี้เป็นบ่
บักแตงเหลืออยู่เหลืออยู่
มึงไปไหนกู
หืม
มึงไปไหนกู
กูเห็นกูมัก
อ่ะ อ่ะมักมึงก็อ่ะเดี๋ยวนี้
กูชอบ มึงนั่นมักท่านี่ นี่กูแหงหูมึงมัก จังสิแล้วมึงก็มัก
ไป
มึงมาให้กูเลียพร้อม
กูไม่ให้ผัวมึง กูขายผักแล้วมึงจะซื้อ
กูลืม
โอ้มึงคือแบบอ่าเอา
มึงก็อย่าทางมาทางนี้กูบ่ชอบ
โอ้ย
หืม
กูสิเออ
มึง
กู
หืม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 มึงมักมันบ่ทานี่มึง
เดี๋ยวกูจะตก
มึงตายบ่
หยุด
อู้กีตาแลมึงกับพองเหม็นอีสันดาน มึง มึงหลบในเนื้อคนกีตาแลมึงนั่น
กูจะยัดหีเลยเบิ้ง
มึงเอา
เบิ้ง
มึงเอาของแดงมาหลด มึงอย่ามาเก่งกับ
โลกคือเดี๋ยวนี้ลูกค้ากูเสียแล้ว
มึงว่ามึงสวยแฮงว่ามึงมีไฟนั่นอีควาย เบิ้งคนกีตาแลมึงกูจะถอดเอาเดี๋ยวนี้
หยุด มันเห็นอันนี้
นี่
ดึงกูขึ้นเดี๋ยวนี้ ขอบใจ อีสานสัวฮีเมียนด้วย
มึงเห็นบ่นี่ผลงานมึงนี่ฮะ